บานาน่ากลับมาไทยทั้งทีต้องมีของฝากมาให้ญาติๆด้วยสิคะก็จะมีช็อกโกแลตดูไบกับเชอร์รี่อบแห้งตั้งใจซื้อมาทั้งหมดสิบเซตแต่ช็อกโกแลตก็ดันเหลือแค่ห้าชิ้นซะได้เพราะว่าโดนน้องชายคนเล็กกล้วยฟาดเกือบจะเรียบเลยค่ะแต่กล้วยน่ะก็ผิดด้วยแหละที่ไม่ได้บอกน้องเอาไว้ทั้งที่กล้วยก็เอากล่องใหญ่มาฝากน้องแล้วก็เลยคิดว่าจะคัดสรรให้ยายๆผู้สูงวัยก่อนก็แล้วกันความจริงนะกล้วยก็ทยอยให้แต่ตอนที่กล้วยมาถึงไทยตอนแรกๆแล้วนะคะแต่ว่าพอดีกล้วยก็ยังให้ไม่ครบหมดทุกคนเลยเพราะว่าบางคนก็อยู่บ้านไกลค่ะกล้วยก็เลยรอก่อนเอาไว้ให้ครบแล้วค่อยลงทีเดียวโอเคเอาของฝากใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้เหล่าคุณยายคุณป้าญาติๆของบานาน่ากันแว้นมอไซค์ไปไวสุดละก่อนอื่นก็ต้องสตาร์ทรถก่อนโหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายง่ายที่ไหนล่ะถีบตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยบานาน่าไปแล้วนะทุกคนโอเคสร้างภาพเสร็จละเลี้ยวกลับมาเอาโทรศัพท์แป๊บที่จะไปสร้างภาพต่อและบ้านหลังแรกจะได้รับของฝากจากบานาน่าคือบ้านของคุณยายสมใจแกเป็นน้องสาวของคุณยายแท้ๆของกล้วยนะคะก็เหมือนเป็นคุณยายของกล้วยนั่นแหละคุณยายแท้ๆของกล้วยน่ะท่านเสียไปแล้วส่วนเนี่ยก็คือคุณตาดีสามีของคุณยายสมใจบ้านหลังต่อไปก็คือบ้านของคุณยายบัวคำหรือว่าคุณยายดอนแกก็เป็นน้องสาวของคุณยายแท้ๆของกล้วยเหมือนกันนะคะคือคุณยายของกล้วยน่ะแกเป็นพี่สาวคนโตก็เลยมีแต่น้องสาวนี่ค่ะคุณยายของฝากน่ารักมากหลานให้ทำอะไรก็ทำ
ก็ กล้วย ให้ ค่ะ ทั้ง กล้วย ความ ตั้ง ค่ะ เพราะ ค่ะ โอ แล้ว ก่อน โอ้ ง่าย โอ ละ และ ที่ ก็ แก ขา แอะ ส่วน แกก็ ขา แก นี่ น่า ถัด
มาอีกบ้านใกล้ๆกันบ้านของคุณยายบัวศรีหรือว่าคุณยายศรีและแน่นอนว่าแกก็เป็นน้องสาวของคุณยายกล้วยอีกแล้วคุณยายแกก็ยังสาวสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงมากเลยค่ะและคุณยายคนสุดท้ายก็คือคุณยายทองคำน้องเล็กสุดในตอนนี้ยายน่าจะแข็งแรงสุดแล้วค่ะเพราะว่าแกขับรถขึ้นเหนือล่องใต้จนชำนาญทางละแถมตอนกลับคุณยายก็ยังให้ไข่มดแดงกล้วยกลับมาด้วยต่อไปก็ถึงวัยละอ่อนลงมาหน่อยป้าอ้อมและคุณลุงประคองสุดที่รักของบานาน่าลุงไม่อยู่คุณป้ารับไว้เองค่ะทานให้อร่อยนะคะคุณลุงคุณป้ารักนะจุ๊บจุ๊บก็ยังคงอยู่ที่คุณป้าค่ะนี่ก็คือคุณป้าลีและคุณป้าสกาวเดือนอยู่บ้านเดียวกันที่ร้านพันเจริญบ้านโนนหวายหืมลาปากบานาน่าอีกแล้วค่ะกล้วยเอาของฝากมาให้นิดเดียวคุณป้ากลับมีของให้กล้วยกินอีกเพียบเลยถือว่าคุ้มมากนะเอาจริงป้าแกน่ะเพิ่งไปเที่ยวในเมืองกับเพื่อนมาซื้อของกินกลับมาเพียบมาถูกเวลาจริงๆเลยนะบานาน่าต่อไปก็เป็นบ้านพี่เกกับน้องกุ้งเจ้าสาวสุดสวยที่กล้วยเพิ่งลงคลิปไปค่ะนี่ก็คือคุณลุงรุ่งโรจน์หรือว่าคุณลุงนั้นชายแท้ๆของคุณแม่บานาน่าลุงอายุหกสิบแปดปีแล้วนะไงคะลุงยังหล่ออยู่เลยใช่ไหมล่ะบ้านเนี้ยเขาหน้าเด็กตามด้วยคุณป้าพัทราพรหรือว่าคุณป้าไข่สาวแท้ๆของคุณแม่บานาน่าเช่นกันเวลาถึงเทศกาลสงกรานต์ทีไรครอบครัวของเราก็จะมารวมตัวทำกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็ปาร์ตี้ทานอาหารกันทุกปีเลยค่ะปีนี้กล้วยก็ได้มาร่วมวงกับเขาด้วยซึ่งกล้วยน่ะก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความสุขที่สุดเลยค่ะเดี๋ยวรอชมคลิปสงกรานต์อีกไม่นานเกินรอจ้าคลิปนี้เอาของมาฝากเฉยๆแล้วนะบ๊ายบาย
ก็คือ และ คุณ และ คุณ ค่ะ แถม ต่อ คุณ คุณลุง ค่ะ ก็ ค่ะ และ อยู่ อือ ค่ะ แต่ ถือ คุณ แกก็เลย มา ต่อ บ้าน ค่ะ พี่ คุณ เป็น คุณลุง บ้าน ตาม พี่ เวลา ครอบ ค่ะ ค่ะ คลิป ไป